เครื่องแรง ตัดเร็ว ตัดง่าย ตัดสบาย ไม่เปลืองเวลา ต้องนี่เลย เครื่องตัดหญ้ารถเข็น Vergin เครื่องตัดหญ้ารถเข็น สตาร์ทง่าย เข็นเข็นบิดคันเร่งก็ตัดได้สบายสบายๆขนาดเครื่องยนต์ สอง จังหวะ สี่ แรงม้า สี่สิบเอ็ด ซีซี ความเร็วรอบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที ขนาดเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ สอง แรงม้า สามสิบหก ซีซี ความเร็วรอบ แปดพันสองร้อย รอบต่อนาที ระบบคาร์บูเรเตอร์ ร้อนไม่ดับใช้งานต่อเนื่องได้ ห้าถึงแปด ชั่วโมง ตัวเครื่องมาพร้อมชุดสตาร์ทดึงเบา มีปุ่มคันเร่งแบบไกปืน น้ำหนักเบา ก้านอลูมิเนียม ตัวเครื่อง วัสดุแข็งแรง ทนทาน ไม่พังง่ายๆ ล้อใหญ่ เข็นสะดวก ใช้งานง่ายไม่ต้องยกให้เมื่อย ไม่ว่าจะหญ้าบาง หญ้าหนา หญ้ารกๆ ตัดได้ทั้งพื้นที่ขรุขระ เนินสูง ก็ตัดได้สบายๆ เครื่องตัดหญ้า สอง จังหวะ ราคาเพียง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องตัดหญ้า สี่ จังหวะ ราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สนใจสินค้าก็สั่งซื้อมาได้เลยครับ